สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเว็บไซต์นะครับด้วยภาษา HTML หลังจากที่เราได้มีการเรียนรู้นะครับในเรื่องของ input type นะครับซึ่ง type ก็จะเป็นตัวที่ระบุว่ากล่องข้อความต่างๆ ที่ปรากฏบนหน้าเว็บเพจนั้นเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ input type นะครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของ input type text ซึ่งก็จะเป็นในลักษณะของการรับข้อความบนหน้าเว็บเพจนะครับ เรามีการเรียนรู้ในเรื่องของ input type ที่เป็นลักษณะของ password นะครับเพื่อที่จะเป็นการไฮไลท์ตัวอักษรนะครับภายในกล่องข้อความบนหน้าเว็บเพจ ในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการรู้จักนะครับกับปุ่มที่จะใช้ในการ submit นะครับบนหน้าเว็บเพจไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่ง HTML ก็มีการเตรียม property ไว้ให้เราใช้งานก็คือ input type submit นะครับในภาษา HTML การเขียนคำสั่งของ input type submit นะครับสามารถที่จะเขียนอยู่ภายใต้ คู่แท็กคำสั่งนะครับก็คือ input type นะครับเท่ากับ submit value submit ตรงนี้ก็คือข้อความที่จะปรากฏบนกล่องนะครับสามารถที่จะตั้งได้ตามความต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ value มีค่าเท่ากับ login นะครับ value มีค่าเท่ากับ กรุณากรอกข้อความในภาษาไทยนะครับ value มีค่าเท่ากับสมัครสมาชิกเป็นต้นนะครับซึ่งก็จะเป็นข้อความที่ปรากฏอยู่บนปุ่มที่เป็น property type submit นะครับโดยที่ตัวอักษรสีแดงก็คือการระบุนะครับ type หรือว่าคุณสมบัตินะครับของกล่องข้อความนั่นเองนะครับโดยที่กล่องข้อความใน HTML ก็จะต้องระบุ type เท่ากับ submit นั่นเอง value ก็คือข้อความที่จะปรากฏอยู่บนกล่องนะครับเมื่อผู้ใช้งานทำการกดปุ่มนะครับเราก็สามารถที่จะ ออกแบบหน้าเว็บเพจนะครับให้สามารถที่จะส่งข้อมูลไปประมวลผลยังฝั่งเซิร์ฟเวอร์หรือว่าส่งข้อความที่อยู่ภายในกล่องข้อความต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการสมัครสมาชิก รูปแบบของการ ซื้อขายสินค้าต่างๆนะครับส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่ให้เซิร์ฟเวอร์ประมวลผลและเก็บข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลเป็นต้นนะครับ คราวนี้เข้ามาดูพื้นฐานของการ เขียนแท็กคำสั่ง input นะครับ type submit ในภาษา HTML นะครับว่าจะอยู่ในส่วนไหนของหน้าเว็บเพจนะครับ เรามีการเรียนรู้โครงสร้างของ HTML ครับโครงสร้าง HTML ก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของ คู่แท็กคำสั่ง HTML นะครับซึ่งก็จะเริ่มจาก HTML ที่เป็นลักษณะเปิดนะครับและสิ้นสุดก็คือ HTML ที่เป็นลักษณะปิดนะครับมีในส่วนของบนสุดที่จะแสดงบน title bar ของหน้าเว็บเพจก็คือคู่แท็กคำสั่งของ head นะครับภายใน head เราสามารถที่จะเขียนข้อความนะครับด้วยคู่แท็กคำสั่ง title นะครับออกไปยังหน้าเว็บเพจได้ตามความต้องการ และในส่วนของ body ครับก็จะเป็นส่วนที่จะแสดงเนื้อหาบนหน้าเว็บเพจนะครับในที่นี้เราก็จะรวม 3 คำสั่งหรือว่า 3 คู่แท็กคำสั่งไว้ด้วยกันนะครับตัวแรกครับก็จะเป็นแท็กคำสั่งที่เป็นลักษณะของ type text นะครับก็คือ บอกว่า first name นั้นเป็นกล่องข้อความตัวไหนนะครับ first name นะครับชื่อที่จะระบุให้เซิร์ฟเวอร์รับรู้ก็คือ username นะตัวต่อมาสามารถที่จะระบุเป็น password นะครับสามารถที่จะระบุเป็น text ได้ตามความต้องการ ในที่นี้จะ ลองทดลองนะครับกำหนดเป็น password นะครับซึ่ง password ที่จะส่งไปหาเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีชื่อก็คือ property name เท่ากับ user password นะครับและนะครับในส่วนของปุ่มที่จะแสดงบนหน้าเว็บเพจก็คือ input type submit นะครับ value submit ก็คือข้อความที่จะปรากฏบนปุ่มนั่นเองนะครับ ปิดท้ายคู่แท็กคำสั่งด้วย slash input นะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าโครงสร้างของ HTML นั้นจะเขียนอยู่ในลักษณะของคู่แท็กคำสั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ คู่แท็กคำสั่ง HTML ซึ่งก็จะแสดงเนื้อหา HTML ทั้งหมดนะครับคู่แท็กคำสั่ง head ส่วนบนสุดของหน้าเว็บเพจ และ คู่แท็กคำสั่ง body ก็คือเนื้อหาที่จะปรากฏบนหน้าเว็บเพจต่อจากนั้นเราสามารถที่จะใส่ส่วนใดๆก็ได้ตามความต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของตารางนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของกล่องข้อความนะครับโครงสร้างของเนื้อหาเว็บเพจและการใส่ปุ่มบนหน้าเว็บเพจซึ่งก็คือ input type submit ในขั้นตอนนี้ครับขอบคุณครับ